ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง คลิปนี้จะเป็นคลิปเรื่องดาวราหูตอนที่ 2 ซึ่งต่อเนื่องมาจากคลิปแรก ที่เราได้แนะนำให้รู้จักกับดาวราหูในเบื้องต้นกันไปแล้ว ในคลิปที่ 2 นี้เราจะมาดูเรื่องราวของดาวราหูในทางโหราศาสตร์ต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ อันดับแรกเราจะดูดาวราหูกับตำแหน่งทำเนียบต่างๆ ทำเนียบแรกก็ทำเนียบเกษตร ดาวราหูในราศีกุมจะได้ทำเนียบเกษตร ส่งผลให้บุคคลนั้นมีความฉลาด มีวาสนา ปฏิภาณไหวพริบดี ไม่เคยเสียเหลี่ยมให้ใคร มีหน้าตาเหมือนลูกครึ่ง ร่างกายไม่ค่อยสมดุล หัวแบนหลิม เจ้าอารมณ์ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ โมโหร้ายหายเร็ว ขวางโลก พูดจาไม่เพราะ เป็นคนเอาชนะยาก ถ้าต้องการทำเรื่องใหญ่โตเพื่อคนส่วนใหญ่ งานเพื่อแผ่นดินราหูก็ยังทำไหว มีศักยภาพเกินจินตนาการ เกิดมามีฐานะอย่างไร บั้นปลายจะมีฐานะตรงข้ามกัน ทำเนียบต่อมาคือทำเนียบมหาอุด ราหูในราศีพิจิกจะได้ทำเนียบมหาอุดหรือทำเนียบอุด ส่งผลให้คนนั้นเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแสดงออกให้เห็นว่าเป็นคนร้ายกาจ ชีวิตมีวาสนาสูงส่งขึ้นจากการใช้ปฏิภาณไหวพริบ แก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ดี ชอบทำตัวไม่เหมือนใคร ชอบแปลกแหวกแนวไปแบบสุดๆ ทำเนียบต่อมาคือทำเนียบราชาโชค ดาวราหูในราศีตุลจะได้ทำเนียบราชาโชค ส่งผลให้บุคคลนั้นมีวาสนา ได้รับความนิยมชมชอบจากหมู่คนสีเทาๆ เช่น เป็นไอดอลของพวกโจรพวกนักเลง มีบริวารมากมาย ด้วยความสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง จึงมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู ชีวิตจะไม่ตกต่ำ ทำเนียบต่อมาคือทำเนียบมหาจักร ดาวราหูในราศีมังกรได้ทำเนียบมหาจักร ส่งผลดีในเรื่องอำนาจวาสนา มีพรรคพวกมาก และเกรงกลัวต่อบารมีของเจ้าชะตา เป็นหัวหน้าโจรที่ฝ่าฟันมาด้วยเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิง มีทรัพย์และอิทธิพลมาก มักได้ชัยชนะเสมอ ทำเนียบต่อมาคือประกิณโชค ดาวราหูในราศีธาตุลม คือมิถุน ตุลและราศีกุม ได้ทำเนียบประกิณโชค ส่งผลดีในเรื่องลาภลอย มีลาภแปลกๆ มักจะได้มาฟรีๆ โดยไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของแปลกๆ โอกาส หรือ connection แปลกๆ ต่างๆ ทำเนียบต่อมาคือประและนิด ดาวราหูในราศีสิงห์ได้ทำเนียบประ และดาวราหูในราศีพฤษภได้ทำเนียบนิด ตามตำรานั้นประแปลว่าเสื่อม ส่วนนิดนั้นแปลว่าน้อยด้อยค่า บางตำราก็แปลนิดว่าเลว ดวงชะตาที่มีราหูเป็นประเป็นนิด จะอ่อนเรื่องไหวพริบ คิดช้าไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่น ความมัวเมาจะพาเจ้าชะตาไปในทางเสื่อม และพาให้ชีวิตตกต่ำลง บางรายจะได้รับโทษทัณฑ์ ต้องคดี มีเรื่องถูกกักขังจองจำ มักอยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง ต้องโยกย้ายอยู่เสมอ เรื่องต่อมาเราจะดูดาวราหูกับภพต่างๆในดวงชะตา เมื่อเราได้กล่าวถึงอานุภาพของดาวราหูกันไปแล้ว เราก็ต้องมาดูด้วยว่าดาวราหูส่งผลกับบุคคลในเรื่องใดบ้าง เราก็ดูได้จากภพที่ดาวราหูไปสถิตในดวงราศีจักร ถ้าดาวตกในภพที่ส่งผลถึง เช่น กุม เล็ง โยกกับลัคนา หรือบางทีก็เรียกว่าเป็น 1 3 5 7 9 11 กับลัคนา ดาวก็จะมีอิทธิพลกับเจ้าชะตามาก แต่ถ้าดาวไปตกในช่องเบียน คืออริมรณะวินาศะ ดาวก็จะไม่ค่อยส่งผล แต่ถ้าไปตกในช่องอื่นๆนั้นเรียกว่าช่องส่ง ดาวก็จะส่งผลเป็นกลางๆ ในตอนนี้เราก็จะมาดูกันว่า เมื่อดาวราหูสถิตในภพต่างๆของราศีจักร จะส่งผลถึงบุคคลอย่างไรบ้างภพแรกก็คือภพตนุ คือเป็นหนึ่งกับลัคนา จะเป็นคนที่มีร่างกายบนล่างไม่สมดุล เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเลิศ เจ้าอารมณ์ดุดัน ชอบทำเพื่อคนอื่น รักลูกน้อง ขี้โมโห ใครห้ามไม่ฟัง แต่ถ้ายุให้ทำก็กลับเฉย ต่อมาภพกดุมภะหรือเป็นสองกับลัคนา การเงินของเจ้าชะตาจะมีความเปลี่ยนแปลง เมื่อยามมีก็มีมากมาย เมื่อยามหมดก็ไม่มีเหลือเลย ภพต่อมาเป็นภพสหัชชะหรือเป็นสามกับลัคนา เจ้าชะตาจะเป็นคนติดเพื่อน ตามเพื่อน รักหลงเพื่อน เชื่อเพื่อน ยอมทำตามทุกอย่าง ภพต่อมาคือภพพันธุหรือเป็นสี่กับลัคนา หมายความว่าบ้านช่องที่อยู่อาศัยของเจ้าชะตามักจะผิดแผกแตกต่างกับบ้านคนอื่นในละแวกเดียวกัน มักจะมีบ้านใหญ่โต แล้วก็ย้ายบ้านบ่อยๆ ต่อมาภพปุตตะ หรือพระราหูเป็นห้ากับลัคนา ลูกน้องก็จะมีความเปลี่ยนแปลงบ่อย เมื่อยามมีลูกน้องก็มีมากมาย พอเวลาไม่มีก็เรียกใช้ใครไม่ได้เลย หายกันไปหมด ภพต่อมาเป็นภพอริหรือเป็นหกกับลัคนา ราหูตกช่องเบียน เจ้าชะตาจึงเป็นคนที่ไม่วุ่นวาย ไม่ลุ่มหลง เป็นคนมีสติ ใช้เหตุผล เชื่อคนยาก แต่จะอ่อนเรื่องไหวพริบปฏิภาณ แก้ปัญหาไม่ค่อยเก่ง ภพต่อมาคือภพปัตตนิหรือเป็นเจ็ดกับลัคนา ราหูตกปัตตนิหมายความว่ารักหลงคู่ครอง มักจะคอยติดตามเป็นเงาตามตัว เชื่อคู่ครองชนิดหูหนวกตาบอดเลย โงหัวไม่ขึ้น ภพต่อมาเป็นภพมรณะหรือเป็น8กับลัคนา อันนี้ก็หมายความว่าราหูเป็นโรคภัยมักมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบขับถ่าย ระบบสืบพันธุ์ เป็นคนที่ไม่วุ่นวายไม่หลงเชื่อใครง่ายๆ ภพต่อมาคือภพสุภะหรือเป็น9กับลัคนา เจ้าชะตาจะติดคิดมาก วิตกกังวล ตื่นเต้นง่าย และวุ่นวายอยู่แต่ในความคิดของตัวเอง ภพต่อมาคือภพกัมมะหรือเป็น10กับลัคนา หมายความว่าราหูตกกัมมะ เจ้าชะตาจะทำงานด้วยความวุ่นวายปั่นป่วน ทำงานไม่เหมือนคนทั่วไป มักจะเป็นคนทำงานเบื้องหลัง หรือเป็นนักแสดง ภพต่อมาคือภพลาภะหรือเป็น11กับลัคนา เจ้าชะตามักมีลาภในการเสี่ยงโชค มีลาภลอย มักจะได้ลาภก้อนใหญ่ๆอยู่เรื่อยๆภพต่อมาภพสุดท้ายภพวินาศะหรือเป็น12กับลัคนา ราหูตกช่องเสียทำให้เจ้าชะตาไม่วุ่นวาย เป็นคนมีระเบียบแบบแผน ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆ และก็ไม่ลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องใด ค่ะเราได้ดูดาวราหูแบบเดี่ยวๆกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูเมื่อปฏิสัมพันธ์กับดาวอื่นๆ ในตอนนี้เราก็จะคุยกันเรื่องความรู้เรื่องดาวราหู เป็นดาวคู่มิตร คู่ธาตุ คู่สมพล คู่ศัตรู เราก็จะดูว่าเมื่อกระทบหรือส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดวงดาวพวกนี้แล้วก็จะส่งผลดีร้ายอย่างไร ดาวที่กระทบกันเนี่ยถ้าถูกชะตากันย่อมส่งผลดี จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ส่งผลให้เกิดผลประโยชน์ดีๆเข้ามา แต่ในทางกลับกันพอไปเจอคู่ศัตรูก็จะส่งผลในทางลบนั่นเอง คู่แรกที่เราจะกล่าวถึงก็คือดาวคู่มิตร ราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กัน ดาวคู่มิตรเสาราหูส่งผลดีเป็นความยิ่งใหญ่อลังการ เพราะว่าเสานั้นนะรอบคอบใจถึง ส่วนราหูเขาล็อบบี้คนเก่งใครๆก็หลงเชื่อ แถมยังมีไหวพริบปฏิภาณดี แก้ไขปัญหาได้สารพัด เมื่อรวมกันจึงเป็นคู่ที่ยิ่งใหญ่ สามารถทำการใหญ่ให้สำเร็จได้ คู่ที่2คือดาวคู่ธาตุ อังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลม มาคู่กับราหูก็เป็นดาวธาตุลมเหมือนกัน ทำให้ดาวอังคารกับราหูเป็นคู่ธาตุ ต่างกันที่ว่าอังคารเขาเป็นลมกรดภายในร่างกาย ส่วนราหูเป็นลมพายุที่อยู่ภายนอก ดาวคู่ธาตุลม38ส่งผลเป็นความคล่องตัว ว่องไว ฉลาดมีไหวพริบ มีทรัพย์เพิ่มพูนขึ้นด้วยฝีมือและขยันขันแข็ง ทำให้เจ้าชะตามีอำนาจสูง เจ้าอารมณ์ ดุดัน โมโหง่าย และเป็นคนที่มีความต้องการสูง ต่อมาคู่ที่3เป็นคู่สมพล คู่สมพลก็คือกำลังดาวรวมกันแล้วได้27 จันทร์กับราหูเป็นคู่สมพลกัน ส่งผลดีในเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่เปิดเผย ผลประโยชน์ลับๆ เป็นความลับ หากมีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเนี่ย นอกจากความสัมพันธ์แบบลับๆ ก็ยิ่งไปกันได้ดีใหญ่ เจ้าชะตาที่มีคู่สมพล28นี้ มักมีเสน่ห์ร้อนแรง ออกเจ้าชู้ มักจะหักห้ามใจไม่ค่อยได้ และมักทำในเรื่องลักลอบซ่อนเร้น ต่อมาดาวคู่ที่4เป็นดาวคู่ศัตรู ตามตำรากล่าวไว้ว่าพุธอันธพาลวิวาทราหู ดาวคู่ศัตรูพุธราหูส่งผลเสียก็คือทำให้เจ้าชะตาที่มีดาวคู่นี้48พูดจาแข็งกระด้าง ปากจัด ด่าเก่ง พูดขวานผ่าซาก มักเปิดศึกวิวาทะโต้เถียงกันด้วยคำพูด นอกจากนี้ยังมีอารมณ์หงุดหงิด เจ้าอารมณ์โมโหเก่ง ไม่เชื่อไม่ศรัทธาในสิ่งใดง่ายๆ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองซะก่อน เหมาะกับการเป็นนักข่าวนักสืบที่ต้องพิสูจน์ความจริงอยู่ตลอดเวลานอกเหนือจากคู่ศัตรูที่เป็นดาวพุธแล้ว ราหูก็ยังมีคู่ศัตรูอื่นๆอีก เพราะว่าราหูเขาเป็นสาย dark อารมณ์แรง มีศัตรูมาก เปรียบเหมือนคนฉุนเฉียว ใครๆเห็นก็เข้าหน้าไม่ติด ศัตรูของราหูดวงอื่นๆ ก็คืออาทิตย์และพฤหัส ดาวอาทิตย์นี่เป็นศัตรูกับราหู เพราะว่าอาทิตย์คือกลางวัน ราหูคือกลางคืน ไม่อาจจะอยู่ร่วมกันได้เมื่ออาทิตย์กับราหูเจอกัน มักส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โยกย้าย ถ้าเป็นงานก็ย้ายงาน ถ้าเป็นเรื่องบ้านอาจจะถึงไฟไหม้บ้านเลยก็เป็นไปได้ ดาวคู่ศัตรูอีกคู่หนึ่งก็คือพฤหัสราหู เปรียบเหมือนครูกับโจรที่ไม่ถูกกัน คนที่มีดาวคู่นี้จะมีความสามารถสูง รู้ทั้งทางโลกทางธรรม แต่ไม่ยอมทำมาหากิน เป็นคนที่ทำสิ่งใดก็ต้องทำให้มันสุดๆ หยุดกลางคันก็ไม่ได้ ใครห้ามก็ไม่ฟัง รอบรู้เกินมนุษย์ มักส่งผลเสียเป็นเรื่องเป็นราว หมายถึงยอมกันไม่ได้จึงมีคดีความฟ้องร้องต้องเป็นเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล นอกเหนือจากการพยากรณ์ดาวราหูสถิตในภพต่างๆของดวงจักรราศีจะส่งผลแตกต่างกันไปตามเรื่องตามภพนั้นๆแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่นักพยากรณ์ควรสังเกตก็คือ การที่มีดาวในดวงกำเนิดไปสถิตในเรือนเกษตรของดาวราหู ก็ส่งผลให้ดาวราหูได้อีกทางหนึ่งด้วย ยกตัวอย่างเช่น ดาวพฤหัสคู่ศัตรูอยู่ในเรือนเกษตรของราหูก็คือในดวงราศีเกิดของเราเนี่ยมีดาวพฤหัสในราศีกุม จะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนรอบรู้เหมือนนักปราชญ์รู้ทั้งทางโลกทางธรรม แต่กลับสับสนในความรู้ของตนเอง จึงไม่ได้ใช้ความรู้ประกอบกิจการหรือทำงานอะไร ทำสิ่งใดก็ต้องทำให้มันสุดๆ เปรียบเหมือนคนบ้าคนหนึ่งนั่นเอง ต่อมาคือดาวเกตหรือดาวบุญ อยู่ในเรือนเกษตรของราหู คือมีดาวเกตอยู่ในราศีกุม ราหูกับเกตเป็นเหมือนหัวกับหางมาเจอกัน ทำให้เจ้าชะตามุ่งมั่นอยู่แต่ในเรื่องของตนเอง เรื่องของครอบครัว ออกจะเห็นแก่ตัวไม่ค่อยสนใจคนอื่น ทำสิ่งใดก็ต้องทำให้ถึงที่สุด ถ้าไม่เจ๊งจนหมดก็ต้องเอาเจริญให้ได้ คือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ต้องให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย ต่อมาคือดาวมฤตยูหรือดาวกรรม ถ้าไปอยู่ในเรือนเกษตรของดาวราหูก็คือมีมฤตยูในราศีกุม มฤตยูสถิตราศีใดก็จะคอยทำลายอานุภาพของดาวที่ร่วมราศี แล้วก็เลยเธอส่งผลไปถึงเจ้าเรือนเกษตรอีกด้วย ทำให้ความวุ่นวายโกลาหลของราหูนั้นลดลง ความฉลาดและไหวพริบปฏิภาณก็พลอยลดลงไปด้วย ทำให้กลายเป็นคนคิดช้า แต่ได้ดีในเรื่องความมีสติที่มั่นคงมากขึ้น ต่อมาเราจะมาดูดาวราหูกับพรรคพวกของเขากันนะคะ ดาวราหูเนี่ยเมื่ออยู่ลำพังเขามีฤทธิ์เดชในเรื่องอำนาจอิทธิพล ความวุ่นวาย ความฉลาด และการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อดาวราหูได้พรรคพวกที่เข้ากันได้ ระดมกำลังกันเกิดเป็นกลุ่มดาว ส่งผลเป็นความยิ่งใหญ่มีกำลังกล้าแข็ง ในช่วงนี้เราก็จะกล่าวถึงกลุ่มดาวที่รวมตัวกันเป็นเกณฑ์เป็นก๊กเป็นเหล่าว่าจะส่งผลอย่างไรกันบ้าง กลุ่มแรกที่เราจะกล่าวถึงก็คือ857 ก๊กศักดินาฝ่ายมืด หรือนรเกณฑ์ฝ่ายมืด ประกอบด้วยดาวราหู ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ เมื่อเราเทียบกับก๊กศักดินา 157 แล้วก็จะเห็นว่าฝ่ายมืดนี้มีดาวราหูแทนดาวอาทิตย์ ก็คือความมืดมัวเมาแทนแสงสว่าง เมื่อ 857 โยกถึงกันและส่งผลถึงลัคนา จะทำให้อุดมไปด้วยอำนาจ เป็นผู้มีอิทธิพล เป็นมาเฟียเป็นเจ้าพ่อ ทำในเรื่องสีเทา เรื่องผิดระเบียบกฎเกณฑ์ มีทรัพย์มากอิทธิพลมาก แต่ไม่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี ก๊กต่อมาคือก๊กโจรประกอบด้วย ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ และราหู เมื่อ 3678 ร่วมราศีหรือโยกถึงกัน และส่งผลถึงลัคนา จะทำให้เจ้าชะตาชอบเรื่องเสี่ยงๆ การปล้น การโกง การฉกฉวยโอกาส เรื่องสีเทาๆ เรื่องที่ไม่เปิดเผย เรื่องผิดทำนองคลองธรรม ผิดระเบียบแบบแผน เรื่องที่ทำกันแบบลับๆ แล้วส่งผลให้ปังหรือดังในชั่วข้ามคืน หรือเป็นกิจกรรมที่ทำไปเพื่อเน้นความสะใจเป็นผลตอบแทน ก๊กต่อมาคือก๊กวิญญาณ 5890 หรือชุมนุมดาวเทวดาประกอบด้วยดาวพฤหัส ราหู เกต และมฤตยู เมื่อ 5890 ร่วมราศีหรือโยกถึงกันและส่งผลถึงลัคนา จะทำให้เป็นคนที่มีความเชื่อศรัทธาหรืองมงายในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในพลังลึกลับ สิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น มีสัมผัสพิเศษ ใครมาดีมาร้ายรู้ เป็นคนแปลกๆ ไม่ทำตามค่านิยมของสังคมสักเท่าไหร่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มักมุ่งหวังในเรื่องหลุดพ้น นิพพาน หรือเป็นคนที่อยากมีดวงตาเห็นธรรม หากอุทิศตนเพื่อคนอื่นก็จะได้ประสบความสำเร็จ ยิ่งเสียสละจะยิ่งได้มา แต่ถ้ายิ่งไขว่คว้าด้วยความเห็นแก่ตัว ก็จะกลับกลายเป็นความล้มเหลว เรื่องของดาวราหูในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงรวม2ตอนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ทีมงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปของเราจะเป็นประโยชน์กับแฟนรายการ ที่ชื่นชอบการดูดวง และท่านที่สนใจในเรื่องโหราศาสตร์ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ หากท่านสนใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ หรือแนะนำติชมรายการได้สำหรับวันนี้จบเรื่องดาวราหูตอนที่2สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ